ครับ สวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร แล้วก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก็กดมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทาง นั่นก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า แค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันสามารถเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็น ส่วนหนึ่งเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมที่ผมได้สะสมและก็รวบรวมเอาไว้ นับที่สำคัญก็วันนี้นะครับก็จะ ได้นำนะครับนะเอามีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดขนาด เขาเรียกว่า มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับเป็นมีดขวานช้าง นะก็มีความยาวอยู่ที่ สิบสี่ สิบห้า นิ้วนะครับนะรวมด้ามฝักอยู่ที่ สิบสี่ สิบห้า นิ้วเฉพาะใบก็ ประมาณ เจ็ดแปด นิ้วนะครับนะเฉพาะใบก็ เจ็ดแปด นิ้วว่ากันง่ายนะ ก็วันนี้จะมาเปิดให้ท่านได้ชมนะครับนะ ที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องนั้นก็ล้วนแต่ว่า เป็นมีดนะครับนะแต่ละเล่มต้องบอกว่ามีประวัตินะครับนะนอกจากมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดี หรือว่าที่ยิ่งกว่านั้นก็จะเป็นเรื่องในของประสบการณ์นะต้องบอกว่าแต่เล่มนั้นนะครับนะเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะต้องบอกว่าเยอะพอสมควรนะครับ นะ หลักๆในการที่ทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็อย่า ถือว่านะครับนะมาบอกมาสอนกันนะครับแต่ผมต้องการที่จะนำเอา เครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพของเราเนี่ยก็คือมาท่านให้มาให้ท่านได้ชมมาให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ก็คือ มา ค่อยๆเขาเรียกว่าใช้สายตาอันแหลมคมก็คือนะครับนะของท่านนี่แหละนะค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้นะครับ หลักใหญ่ๆในการที่เข้ามาเรียนรู้นะครับนะหนึ่งก็คือในเรื่องของท่านต้อง ศึกษาความเก่านะศึกษาความเก่าให้ได้นะครับแล้วก็ พยายามทำความเข้าใจในรูปแบบของ ความเป็นธรรมชาตินะ และที่สำคัญนั่นก็คือ ตรงไหนที่มันบอกนะครับนะให้เห็นความเป็นจริงว่ากันง่ายนะให้เห็นความเป็นจริงประมาณนี้ นะครับนะ ก็เรามาชมกันนะครับ นะหลักๆในการนะครับนะเข้ามาทำคลิปทำวิดีโอนะก็ เราจะ ใช้เวลานะครับนะเราจะใช้เวลาก็ต้องบอกว่า อาจจะไม่ยืดเยื้อมากอาจจะไม่ยืดเยื้อมากนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบกว่านาทีเท่านั้นนะครับก็เนื่องจากว่าในหลายๆคลิปนะครับที่ผ่านมา ผมจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนะครับนะก็ ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงไปจนเป็นชั่วโมงนะถ้าเป็น เมื่อก่อนก็จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากนะครับนะแต่สำหรับช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะคลิปนี้นะครับก็จะ พยายามจะเซฟเวลาพยายามจะตัดเวลานะครับนะ ให้สั้นลงนะ ส่วนเนื้อหาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอาจจะ เมื่อฟังแล้วนะครับนะถ้าตรงไหนมันติดนะครับนะมันเป็นประเด็นอยากจะติดต่อสอบถามก็ โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เลยนะครับนะ หรือท่านไหนนะครับนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับเมื่อชมแล้วก็หากเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็อย่าลืม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะติดตามทางช่อง YouTube ผมมาตลอดเมื่อชมแล้ว มัน ตรงไหนมันติดขัดนะครับนะหรือว่าไม่เคลียร์นะไม่เคลียร์แล้วไม่เข้าใจว่ากันง่ายนะครับนั่นแหละ นะครับก็ โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ของผมได้เลยนะ อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้ นะครับอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้ผมอยากจะให้ท่านได้พูดคุยว่ากันง่ายนะให้สอบถาม เกี่ยวกับมีดแต่เล่มนะครับนะ หรือว่าบางท่านนะครับก็มีมีดนะครับนะอยากจะส่งมาให้ชมนะครับนะมาให้ดูก็ด้วยความยินดีนะครับนะ แต่ก็จะไม่ตอบนะครับจะไม่ตอบเก๊แท้นะ อ่าก็ถ้ามีอยากจะ ส่งมาชมก็ก็ส่งมาได้เลยนะครับ นะอ่าแต่ก็วงเล็บว่าจะไม่ตอบเก๊แท้ให้ให้ทุกทุกท่านนั่นแหละนะครับนะอันนี้ก็เป็นกฎนะเป็นจรรยาบรรณของเซียนเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้น นะ อ่านะครับ อ่าเพราะนั้นนะครับก็คือ มีดทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มอย่างที่ผมได้เรียนนะที่เราอ่าผมได้เอาออกมาทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ ผ่านการคัดเลือกนะครับนะผ่านการคัดกรองนะจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะในฐานะผมเองก็อยู่บนเส้นทางเครื่องรางมา ก็ถ้านับเป็นระยะเวลาก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยาวนานนะครับนะหลายสิบปีเลยทีเดียวนะ อ่านะครับ นั่นแหละก็เอามาให้ท่านได้นะศึกษาเอามาให้ท่านได้ชมนะครับ นะ อ่าที่สำคัญนะครับตัวผมเองนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้รับเหมานะครับนะทำธุรกิจรับเหมาทางด้านก่อสร้างนะคนทำธุรกิจก่อสร้างนี่ก็จะต้องเรียนตรงๆว่า นะ ไปทุกทุกที่ไปทุกๆหนอ่าทุกหนทุกแห่งว่ากันง่ายนะ อ่า ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสนะครับเป็นโอกาสทำให้อ่าผมเนี่ยได้รู้จักเกี่ยวกับเครื่องรางนะครับนะค่อนข้างที่จะมากนะก็เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆอ่าเยอะว่ากันง่ายนะครับนะที่สำคัญเพื่อนแต่ละท่านก็ อ่าเป็นที่ทราบกันดีว่าผมเองนี่เป็นคนที่ชอบเกี่ยวทางด้านเครื่องรางโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็ได้สะสมเอาไว้ ต้องบอกว่ามากเป็นพิเศษนะเนื่องจากว่าผมเองนี่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะเป็นพิเศษนะครับนั่นแหละครับก็ เลยได้รวบรวมก็ได้สะสมเอาไว้พอสมควรต้องบอกว่านะครับนะพอพูดถึงตรงนี้หลายท่านก็ถามผมเข้ามา หลวงพ่อพูดถึงมีดหลวงพ่ออื่นๆนะครับนะอาจารย์ Nakarin มีบ้างไหมครับประมาณนี้นะครับจริงๆผมมีทุกหลวงพ่อนะครับนะ อ่าก็หลายท่านก็ถามเข้ามาอยู่นะถามเกี่ยวกับอ่าเรื่องมีดนี่แหละนะครับนะผมมีทุกหลวงพ่อแต่ที่เยอะที่มากนะครับนะ ที่คัดเลือกที่สะสมเป็นพิเศษก็คือหลวงพ่อเดิมนะ อ่า ที่มีก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมมีมาหนึ่งเลยนะมาหนึ่งเลยก็จะไปหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองศรีนวล นะแล้วก็จะไปหลวงพ่อกันนะครับนะหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะแล้วก็จะไป นู้นนะครับนะก็คือหลวงพ่อกวยนะชัยนาทนะครับแม้กระทั่งหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะ ผมก็มีมีดของท่านนะครับนะมีมีดของท่านเอาไว้นะ ไว้ทุกๆคณาจารย์นั่นแหละนะครับนะโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับก็หมายความว่าตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์นะครับนะ กำแพงเพชรตากแล้วก็พิจิตรพิษณุโลกแล้วก็ไปนู่นเลยนะครับนะจังหวัดเพชรบูรณ์นะ อ่าอันนี้ก็ล้วนแต่ว่านะครับอยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะที่สำคัญก็จะมีพระเกจิมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างค่อนข้างที่จะมาก นะ ถ้าเหนือนครสวรรค์ขึ้นไปสักนิดหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรแล้วถ้าพูดถึงพิจิตรเนี่ยคนก็จะนึกถึงหลวงพ่อเงินวัดบางอาวัดบางคลานนะ อ่าถ้าเกิดว่า ไปทางซ้ายอีกหน่อยนะครับซ้ายอีกหน่อยก็จะไปนู่นแหละครับนะบรรพตพิสัยอันนั้นก็เป็นหลวงพ่อพิมพาวัดหนองตะงูนะ อ่าก็ก็ไม่รู้ว่าถ้าเอ่ยชื่อนะครับขึ้นมาเนี่ยก็ต้องต้องบอกว่าแทบจะไม่มีใครที่จะไม่รู้จักนะอันนี้ก็ เกริ่นให้ท่านได้ทราบนะครับนะพระเกจินะครับพระอริยสงฆ์นี่ก็คือเยอะจริงๆในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะเอาล่ะนะครับวันนี้เราก็มาชมนะครับมีดเล่มนี้นะครับนะผมให้ท่านชมมีดเล่มนี้นะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิม นะนี่นะก็ วัด นะครับนะวัดหนองโพของเรานี่แหละนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า อันนี้เป็นมีดนะครับเป็นมีดยุคต้นๆนะเป็นมีดยุคต้นๆของ วัดหนองโพของหลวงพ่อเดิมเรานะครับนะเป็นมีดยุคต้นเลยนะก็เอามาให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้ชมนะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ นะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่สิบห้านิ้วนะครับรวมด้ามฝักอยู่ที่สิบห้านิ้ว นะเฉพาะใบก็ เจ็ดแปด นิ้วแล้วอ่า แปดเก้า นิ้วแล้วนะมากันง่ายนะครับอันนี้ก็ มาให้ท่านได้ชมความเก่านะครับแล้วก็มาศึกษาความเป็นธรรมชาติแล้วก็มา วิเคราะห์ความเป็นจริงนะ สามหลักใหญ่ๆนะครับนะเวลาเราไปดูมีดเนี่ยเราก็ต้อง ไปดูความเก่าก่อนนะครับแล้วก็ไปเก่าแบบธรรมชาติหรือเปล่าหรือเปล่านะประมาณอย่างนี้นะครับนะหรือว่า ทำเก่ามานะอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้อง ดูให้ดีนะครับดูดีๆนะ นี่ก็เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่ามีความงดงามมากนะครับมีความงดงามมากถ้าเป็นมีดเล่มนี้นะ นะครับท่านดูหวายนะครับนะแหมเนี่ยก็จะทาอารัดด้วยเขาเรียกว่า ใช้หวายนะ ถ้าพูดถึงหวายก็นั่นแหละครับนะก็ลองดูนะ มีดเล่มนี้ก็ร้อยกว่าปี นะครับนะร้อยกว่าปีก็ งดงามมากนะงดงามมากท่านดูหวายนะครับนะมีความเก่านะครับนะ match balance นะทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้อาจจะเป็นหวายนะครับ นะ อ่าก็อย่าลืมนะครับองค์ประกอบใหญ่ๆของมีดหนึ่งเล่มนี่ก็จะมีด้วยกันสามส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนะสองก็จะเป็นในเรื่องของด้ามนะครับสามก็จะเป็นเรื่องของใบ อ่าพอพูดถึงใบนะครับนะพูดถึงใบก็นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวซูมให้ท่านได้เห็นซูมให้ท่านได้ ชมนะครับนะ อ่านี่นะครับนะพูดถึงมีดเล่มนี้ก็นะครับนะ คนมองผิวเผินก็คิดว่าจะเป็นศิลปะของช่างฉิมอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าอันนี้เป็นศิลปะนะครับของ ยุคโบราณนะ อ่านะครับนะ ก็ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกันนะครับนะไม่ได้ด้อยเลยว่ากันง่ายนะเอา มาให้ท่านได้ดูมาให้ท่านได้ชมนะครับ นี่นะที่สำคัญนะครับมีดเล่มนี้ก็จะมีสามร่องเลือดด้วยกันนะนี่นะครับร่องเลือดก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับนะร่องเลือดหนึ่งแล้วก็ร่องเลือดสอง แล้วก็มาร่องเลือดสามนะ อ่านี่นะครับที่สำคัญนะครับคราบไคลนะ อ่าสนิมนะ อ่านะครับนะที่ท่านเห็นสนิมนี่ส่วนใหญ่มันเกิดจากมวลสารนะครับนะที่หล่อหลอมเข้าไป อ่าบางทีเวลาเขา เขาเรียกว่า เวลาหลอมนะครับหลอมเหล็กนี่ก็จะ มีหลากหลายมวลสารนะแล้วก็เข้าไปฝังอยู่ในส่วน เนื้อในของเหล็กว่ากันง่ายนะ ที่ภาษาเราเขาเรียกว่ามันเป็น เขาเรียกว่าสะเก็ดพวกสนิมนะครับนะ หรือบางทีหล่อละลายไม่หมดนะก็เข้าไปฝังอยู่ในเนื้อเหล็กนะครับเวลาตี นะเวลาตีเวลาใสนะครับนะก็ แต่จริงๆใหม่ๆมันใสเรียบหมดนั่นแหละนะครับมันจะใสเรียบอย่างนี้นะแต่พออยู่ไปนานๆเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่า ความเป็นธรรมชาตินะครับจะค่อยๆโผล่นะจะค่อยๆ เขาเรียกว่าบ่งบอกถึงกาลเวลานะถ้ายิ่งนานนะครับยิ่งนานยิ่งแก่ยิ่ง ยิ่งจะผุดมาเรื่อยๆนะเหมือนคนแก่นี่แหละนะครับนะถ้าคนแก่เนี่ยยิ่งแก่ไปก็ยิ่งเขาเรียกว่าตกกะนะ ตกกะพูดถึงกะเนี่ยนะครับเราก็คงจะทราบดีนะครับคนตั้งแต่ สี่สิบห้าสิบขึ้นไปนะครับนะผิวพรรณจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ บางคนก็เป็นตุ่มเป็นติ่งนะครับนะบางคน หกสิบขึ้นไปเนี่ยก็เป็นกะแล้วตกกะแล้วนะครับนะ ก็ถ้าพูดถึงกะเราก็จะทราบกันดีนะครับนะผู้สูงอายุนี่ก็ ตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปเนี่ยจะขึ้นเต็มหมดแหละนะ เอาเอาละนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆมาดูกันค่อยมาชมกันนะครับ อพอนะครับนะเวลาเราเมื่อกี้ให้ชมในส่วนของภายนอกนะสมภายนอกนะครับนอกก็เก่าอยู่แล้วล่ะแต่ข้างในเก่ายิ่งกว่านะ อ่านี่นะครับพยายามจะ ให้ท่านได้เห็นนะครับให้ท่านได้เห็นนี่นะครับนะ ดูกันแล้วก็ชมกันให้ครบนะครับทั้งภายนอกและภายในนะอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะความเก่า นี่นะครับนะระหว่างฝักกับด้ามนะครับฝักกับด้ามก็เป็นไม้ชิ้นเดียวกันเป็นไม้อันเดียวกันนะ อ่านะครับแต่ที่ทราบนะครับนะไม้เล่มนี้ก็มาจาก อ่าเป็นไม้ อุโบสถเก่านะ เป็นหลังคาโบสถ์ว่ากันง่ายนะครับแต่โบสถ์สมัยก่อนเขา เขาไม่ใช่เป็นโบสถ์แบบยุคยุคที่เราเคยเห็นนะครับนะก็จะเป็นศาลากลางน้ำนะ ขุดสระแล้วก็ไปสร้างเป็นศาลากลางน้ำเอาไว้เพื่อทำ เขาเรียกว่านะครับนะ เป็นจุดชุมนุมสงฆ์นะก็หมายความว่าจะไม่ว่าจะการทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับนะวันพระใหญ่ๆก็จะไป ทำสังฆกรรมนะครับนะเขาเรียกว่าสวดปาฏิโมกข์นะพระใหญ่ๆนะครับนะพระก็จะไปรวมตัวกันแล้วก็จะไป นั่งสมาธินะครับนะสวดมนต์นะ แล้วก็ไปทำปาฏิโมกข์นะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะก็ที่เราเป็นที่ทราบกันดีนะครับนะ อพอผ่านระยะเวลานะครับนะก็ อพอสร้างโบสถ์นะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็จะรื้อนะครับนะจะรื้อพวกนะ เขาเรียกว่า ศาลากลางน้ำนะครับหรือเรียกว่าอุโบสถนะสมัยก่อนนะครับก็จะทำกลางน้ำกันทั้งนั้นเลยนะนะนะครับนะ จะเป็นฝักของมีดเล่มนี้จะเป็นด้ามของมีดเล่มนี้นะครับก็จะเห็นรอยตอกตะปูนะ เป็นไม้เก่าเป็นไม้เก่าที่ ที่สร้างอุโบสถนะครับนะที่สร้างอุโบสถใน หรือว่า โบสถ์ว่ากันง่ายนะครับนะเป็นสถานที่ สวดมนต์นะทำวัดเช้าทำวัดเย็นแม้กระทั่งการวันพระใหญ่ๆอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็จะมีการ สวดปาติโมกข์นะครับนะ ก็ไม่รู้เป็นจุดศูนย์รวมนะครับนะทำที่พระเขาทำกิจกรรมนะครับนะประจำวันประจำทุกๆวันว่ากันง่ายนะ นะครับเอาล่ะเราก็มาดูนะครับเราก็มาดูใน มีดเล่มนี้นะครับนะท่านดูนะ ให้ดูนะครับนะนี่นะอันนี้สันมีดนะครับนะสันมีดก็เป็นมีดมีความหนามากนะครับเล่มนี้ นะสันก็อยู่ที่ห้ามิลนะครับนะเป็นมาตรฐานของมีดนะ อันนี้นะครับนะความ เป็นสันปลาหมอนะครับเป็นสันปลาหมอก็คือ เกือบทั้งเล่มเลยนะครับมาถึงนี่เลยมาถึงโคนเลยนะ อันนี้เป็นต้นนะครับ อ่าทีนี้พอทุกผู้พูดถึงใบนะครับถึงใบมีดนี่เราก็ต้องมาดูในเรื่องของความเก่านะครับนะความเป็นธรรมชาตินะ ที่มันฝังอยู่ในในใบมีดนะครับนะ สนิมกับเหล็กนี่ของคู่กันนะครับนะต่อให้เป็นเหล็กนะครับดีขนาดไหน นะอย่างไรก็จะไม่พ้นในเรื่องของสนิมนะครับนะจะเพียงแต่ว่าจะมีมากมีน้อยเท่านั้นแหละนะ ที่สำคัญถ้าเกิดมีดเจ้าของรักนะครับเจ้าของเดิมนะนะถ้ารัก เขาก็จะดูแลนะมัน ชโลมน้ำมันมะกอกนะครับนะ ใส่